สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน วันนี้ก็จะพามาดูเรื่องของการทดสอบนะปั๊ม ปั๊มเนี่ยปั๊มตัวนี้นะ ทำหน้าที่ในการจะดูดน้ำนะที่มันตกตกลงมาจากจากข้างบนนู้นนะนะน้ำฝนนะครับ นะครับ ทีนี้มันก็ไม่มีที่ไปเนาะ ก็เลยออกแบบกันว่า ทำบ่อพักตรงนี้นะแล้วก็ เนี่ยดูดไปนะครับดูดเอาไปเนี่ยไปเนี่ยนะแล้วก็จะมีท่อน้ำทิ้ง ที่เตรียมไว้แต่แรกแล้วนะก็ ไปออกด้านหลังนะเดี๋ยวผมพาไปดูเมื่อกี้ดูแล้วแหละนะ อันนี้ก็ เดี๋ยวพอลูกลอยนะลูกลอยเนี่ยลูกลอย มันได้ระดับหมายความว่าน้ำที่อยู่บริเวณเนี้ยล้นนะแล้วก็เข้ามาถึงระดับหนึ่ง ปั๊มนี่ก็จะทำงานอันนี้ก็ทดสอบว่าได้ไหมมีการรั่วเลอะอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูนะครับนี่คือลูกลอยเป็นลูกลอยเหมือนอิเล็กทรอนิกส์นะครับไม่ใช่ลูกลอยแบบที่เราเห็นในชักโครกนะครับ เดี๋ยวดูนะครับพอพอน้ำเนี่ย พอลอยได้ระดับนะได้ระดับได้ระดับหนึ่งที่เราเซตไว้นะครับปั๊มก็จะทำงานอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้ก็รีบทำเพราะว่าเราจะรีบรีบปิดบริเวณนี้นะครับ รีบปิดบริเวณนี้นะครับให้มัน ให้มันเสร็จนะครับก็จะปูกระบงกระเบื้องอะไรเนี่ยฉาบเนี่ยให้มันเสร็จก็เลยต้องเร่งเอาตรงนี้ลงแล้วก็ ให้เขาทดสอบว่ามันโอเคนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวช่างไฟเขาต่อไปนู่นนะครับ ต่อไฟไปนู่นนะเป็นอัตโนมัติเลยเดินไฟไว้ตลอดแต่ตอนนี้ใช้วิธีเสียบปลั๊กเอาก่อน นะครับเดี๋ยวดูนะครับอพอได้ระดับปุ๊บ ปั๊มก็จะดูดออกไป ดูดไปผ่านผ่านผ่านท่อนี้นะครับ อ่านี่นะครับดูไปแล้ว โอ้แต่นี่ยังมีน้ำไหลออกมานะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอุดอีกทีหนึ่ง เมื่อวานก็อุดกันไปทีแล้วนะครับตรงข้างๆนี้นะ แปลว่าน้ำที่ถูกดูดออกไปย้อนมานะครับเหมือนว่าน้ำเข้าไปในนี้นะครับ น่าจะเป็นตอนทำแบบ เทพื้นเนี่ยเอ่อเทแล้วมันไม่ ไม่สนิทเนาะเมื่อวานก็แต่งไปรอบหนึ่งแล้ว อ่า คราวนี้ก็เดี๋ยวแต่งนะแต่เมื่อวานตอนแต่งเนี่ยก็ใช้ไอ้เหล็กสเต็ปนะครับเอ่ออยู่ข้างในข้างในนี้นะแล้วข้างนอกก็เป็นตะแกรงกรงไก่นะแล้วก็เอาปูนเนี่ย ป้ายป้ายป้ายให้เป็นแผ่นนะเพื่อจะได้ไม่มีหลุดนะหลุดมาไม่ได้เพราะว่ามันถูกยึดด้วยเหล็กสเต็ปเหล็กรูเนาะแล้วก็ฝั่งนี้ขนาบด้วยตะแกรงกรงไก่สองชั้นนะครับนั้นมันก็จะไม่หลุดนะครับไอ้ปูนซีเมนต์เนี่ยแต่เพียงแต่มันมีบางจุดที่มันรั่วนะครับ มันรั่วอยู่หมายความว่าน้ำเนี่ยในนี้มันซึมกลับมาตรงนี้ นะครับเพราะว่าน้ำมันเข้าไปในนู่น อ่าเดี๋ยวตรงนี้ต้องวันนี้ต้องให้ช่างปูนแก้อีกรอบหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวลองดูว่าเมื่อน้ำถึงระดับแล้วมันจะทำงานไหมนะครับ ส่วนทำออกไปไหนนะก็คือออกไปที่บ่อพักข้างหลังนะ เดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับ บ่อพักตรงนู้น เนี่ยนะครับ บ่อพักที่จะออกมานะครับ ก็ออกมาที่นี่ เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ก็จะมีน้ำไหลออกมาที่นี่นะครับ แต่ว่าตอนทำจริงๆต้องเอาทรายออกให้หมดก่อนปิดนะครับ ก็จะชูดออกมาที่นี่เลย นะครับ แล้วก็ไปข้างนอก อ่าเดี๋ยวกลับไปดูอีกทีนะครับ การทำงานว่ามันโอเคไหมท่อทางที่ช่างเดินไว้ เรียบร้อยหรือยังนะครับอ่ะเดี๋ยวคอยดูนะครับอันนี้ผมก็ดูมา สองสาม รอบแล้วนะครับ แต่ก็เห็นข้อบกพร่อง เอ่อที่ต้องแก้ไขนะตรง ตรงผนังเนี่ยมันเหมือนมีรูที่น้ำมันยังสามารถย้อนกลับมาได้นะครับ ก็แปะไปรอบนึงแล้วเมื่อวานนะครับ เอ่อก็วิธีการก็ทำอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ นะครับ เพื่อกันเอ่อเพื่อกันตัวแผ่นปูนเนี่ยมันหลุดออกมานะครับ ก็เลยใช้วิธีขนาบนะ เหล็กรูอยู่ด้านนี้เหล็กสแตรปนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตะแกรงกรงไก่ นะสองชั้น ตะแกรงกรงไก่ก็ แบบนี้นะ เอาสองชั้นนะแล้วก็ใช้ลวดผูกเหล็กนะมัดมัดขนาบไว้มัดขนาบสองอันนี้ไว้ด้วยกันแล้วก็อัดอัดอัดปูนเข้าไปนะพอมันแข็งตัวมันก็เป็นแผ่นแต่ว่า ระหว่างนั้นมันน่าจะมีรูอยู่บ้างนะครับ ก็เลยทำให้มันยังย้อนกลับมาอยู่นะเดี๋ยวนี้ก็ จะทำการแต่งให้เรียบร้อย แล้วก็ทดสอบอีกทีนะครับว่ายังมีน้ำไหลย้อนหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูนะครับดูตรงนี้ ก็ผมจะจบละตอนที่ไอ้ลูกลอยนี่เป็นลูกลอยอิเล็กทรอนิกส์นะครับไม่ใช่ลูกลอยที่เป็นก้านนะครับ อพอมันได้ระดับ ฉากปุ๊บ มันก็จะทำงานอันนี้ปรับได้นะปรับให้มันลึกตื้นได้โดยการจะมีสกรูตรงนี้ ก็ให้มันสั้นยาว เนี่ยสกรูตรงนี้ก็ทำให้ระยะนี้สั้นยาว อ่านี่ก็ไปแล้วนะครับแต่ว่าก็แค่นี้ก็จบแต่ว่ามันมีน้ำที่ ที่มันยังไหลออกมาได้นะครับ จากการทดสอบเราก็จะได้รู้ แนวทางในการแก้นะครับ โอเคงั้นเราก็จบการทดสอบ ปั๊มนะครับที่จะดึงน้ำออกจากบ่อนี้นะครับเพราะว่าบ่อเนี้ยมันเป็นบ่อที่มีฝนตกลงมาได้นะครับคือเป็นบ่อที่แบบโล่งอะนั่งเล่นตรงนี้นะครับอ่าก็ก็จะมีน้ำสะสมตรงนี้นะครับจากนั้นก็ <coughs> ตรงนี้ก็เลยต้องติดปั๊มชูดตรงนี้นะครับออกไป ผ่านไปนู่นนะอันนี้เราวางท่อไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่เราทำพื้นตรงนี้ ครับก็ออกไป เข้ากับท่อระบายน้ำนะครับไปนู่นเลยไปข้างหลังเมื่อกี้ผมไปดูแล้วก็โอเคอยู่นะครับ อ่ะโอเคงั้นคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ